Amogos.
หยุดจะขยับกระโดดจับแล้วแชร์
โอเคและกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวผม Zero game for oof กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาอธิบายว่า ไอตัวแบนเนอร์เนี่ย เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันคือตัวอะไรกันแน่ แล้ว มันเป็นตัวผสมอะไรกันแน่ เออ อ่าผมจะอธิบายให้ฟัง นี่คือเป็นตัว story จาก story ที่ ยี่สิบสี่ ที่ในตอนในปัจจุบันตอนเนี้ย ยังไม่มี story ที่ ยี่สิบสี่ แต่เหมือนว่ามันจะ bug มั้งที่ว่าอยู่ดีๆตัวที่มันยังไม่เข้าอยู่ดีๆมันก็เข้าในตู้อะไรแบบเนี้ย และตัวนี้สามารถ อีโว ไปได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกๆเหมือนกัน เดี๋ยว อีโว ให้ดู นี่ ซึ่ง ถ้าถามอ่าเพราะผมมั่นใจได้ไงว่ามันเป็น story ที่ ยี่สิบสี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ อ่ะ ก็เห็นแล้วรูปประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่ง นี่คือมันเขียนว่า Angel ซึ่ง ถ้าคุณดูจากปีกดิเนี่ย ผมว่าจะเป็นพวกเผ่าสกายเปียจากวันพีซ ผมเดาเลยว่ามาจากวันพีซ เป็น story วันพีซ อ่า ตอนนี้คือตัวนี้ยังสั่ง สุ่มได้แค่จากตู้เงินเท่านั้น สุ่มได้แค่จากตู้เงินเท่านั้น นี่คือไอ้นี่ ผมว่าเห็นมันมาบ่อยๆ แต่ คือเบื้องแรกผมได้เอาสตาร์มา ผมลง story ทุกด่าน ผมไม่เคยเห็นไอ้นี่มาก่อนไง ถ้าเกิดมันผู้เล่นใหม่ก็คือจะไม่ค่อยเอะใจแล้ว แต่ถ้าเกิดมันผู้เล่นเก่าๆ มันจะไม่ค่อย มันเขาเรียกว่าไง จะไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มาจาก มันคือตัวอะไร โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย ครับวันนี้มา มาพูดแค่นี้แหละ บาย
夜の街迷いしけカレーの乱歩、どこから来たのよみすぼらしいね。ねえうちにおいで温めてあげるよ。